ทุกคนเลย
สวัสดีครับตี๋ตี๋นะครับผม
สวัสดีครับ ป๋อนะครับ
อ่าเอาเป็นยังไงบ้างครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
โหพวกเรารอคอยวันนี้มานานมาก แล้วก็เราก็ได้ทำการเวิร์กช็อปกันมาตลอดมาครับผม
อืมใช่ครับแล้วก็วันนี้ถึงวันบวงสรวงแล้วคือคนมาเยอะมากเลย
ใช่ ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนเลยที่มาในวันนี้ครับ
อ่า
ต้องขอบคุณพี่แฟนๆเลยทุกคนเลยที่มาในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยครับ
ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะพอจะเปิดกล้องแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะต้องแบบว่าเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเปิดกล้องเลย
อ่า
อ๋อเปิดกล้องที่จริงอะเราก็เตรียมตัวมาสักพักแล้วเกี่ยวกับการเวิร์กช็อปการแสดงต่างๆแล้วก็ถึงตอนนั้นเราคงต้องเตรียมตัวในเรื่องของการจัดการเวลา
อืมอืม ครับ
ด้วยครับ
ใช่ แต่ว่าแต่ตีเดาว่าไม่ไม่น่าไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าหลังบ้านน่าจะจัดคิวแบ่งเวลาระหว่างการเปิดกล้องกับบอยแบนด์น่าจะได้โอเคดีครับ
ใช่
ก็คือน่าจะไปด้วยกันเลยทั้งสอง
ใช่ ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันได้ครับ
ทาง
ใช่ผมครับผม
แสดงว่าทุกคนอาจจะได้เห็นแบบว่าทั้งเบื้องหลังแล้วก็ทั้งบอยแบนด์เราที่แบบครึ่งปีหลังนี่ได้เห็นกันแน่นๆแน่นอน
ใช่
อ่า
ใช่ครับใช่ ก็ในระหว่างถ้าเป็น process ของด้วงก็อาจจะเป็นการเปิดกล้อง แต่ว่าก็ต้องรอดูว่าจะถ่ายเสร็จไหมหรืออะไรไหมก็ถ้าเหมือนที่พี่ออฟพูดเมื่อกี้น้อยก็ถ้าคาดหวังในปีนี้ทันก็คาดหวังเหมือนกันครับ
อืม ใช่ครับก็ระหว่างนี้ก็ที่คิดว่าน่าจะได้ดูบอยแบนด์ไปเรื่อยๆแล้วระหว่างการที่ได้ดูเบื้องหลังในแต่ละคิวของการเปิดกล้องครับผม
อ่า ใช่ครับ อืมครับ
อ่าฮะตั้งแต่แบบว่าเราประกาศเป็นแบบ partner กันเนอะเราก็แบบมีกิจกรรมร่วมกันมาตลอดอะไรเงี้ยเออเรายังรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรปรับบ้างไหมในการที่จะมาเข้าด้วงกับเธออะไรเงี้ยเราสองคน
อืม หุย
ในความคู่อ่ะ
ถ้าสำหรับถ้าสำหรับเราสองคนใช่ไหมครับไม่ไม่
คือเราก็สนิทสนมกันแบบอยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าไม่ไม่น่ามีอะไรที่ต้องต้องปรับ
ใช่คิดคิดว่าอันในในเรื่องของความแบบสนิทกันขึ้นเราก็สนิทขึ้นมากๆแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่
ทำงานด้วยกันแบบทุกวันเลยเพราะว่ามีทั้งซีรีส์ทั้งบอยแบนด์ทั้งอีเวนต์ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ารวมถึง
อืม ใช่ครับ
character ในเรื่องกับเธอก็ค่อนข้างเป็นพวกเราอยู่แล้วมากๆเลยครับ
อืม รู้สึกว่าบทบทในด้วงกับเธอที่เราแบบได้ได้ลอง read through กันรู้สึกว่าแบบมันเข้ากับเรามันมันมัน match มากอะไรแบบนี้ใช่แต่ว่าแต่ว่าสิ่งแบบ
มันคือเรามันคือเรา อ่า
background อาจจะไม่ไม่ได้เหมือนเราใช่
มันมันมีอะไรที่รู้สึกว่าเออเออมันแบบต่างจากเราเยอะบ้างเลยเพราะว่าคิดว่าน่าจะคล้ายกับเราแบบสุดๆแล้วอะไรเงี้ย
ต่างจากเราเยอะว่ามากเหรอครับไม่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 น่าต่างมากขนาดเพราะว่าเพราะว่าสำหรับตีแค่รู้สึกว่าสิ่งสิ่ง
มันเราก็อ้อนอยู่แล้วเนาะใช่ไหม
ใช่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 
จ้ะ
ครับของผมก็จะน่าจะเป็น background ของตัวละครครับที่
อืม
แบบ สาเหตุของสิ่งสิ่งนั้นนะอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่า
อืม
สุดท้ายแล้วคือแบบก็ character จะคล้ายๆกัน
เราเป็นคนมีดราม่าด้วยเหรอเบื้องลึกตัวละครเราเป็นคนมีดราม่า
อุ๊ยอันนี้ยังไม่บอกครับว่าเบื้อง
โอ้ยก็ต้องรอดูเลยว่า
เบื้องหลังเป็นยังไง
background ตัวละครของคุณฉินเขาเป็นยังไง ใช่แล้วก็ รู้สึกว่าน่าจะแบบเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่พูดถึงความสัมพันธ์ของคนคนหนึ่งที่ ที่ชอบ
อันนี้เราพูดถึง
ชอบ พูดพูดถึงด้วงพูดถึงด้วงพูดถึงด้วง
อ๋อ พูดถึงฉินอยู่
<laughs> ใช่ก็ที่ที่ชอบเธอที่เป็นชื่อฉินคนนี้ครับใช่แล้วก็อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องอื่นๆสอดแทรกเข้ามาด้วยทุกคนก็ต้องรอติดตามว่าเป็นยังไง
อืม อืม ใช่ครับก็
หรือเพราะว่าคู่เราแบบว่าไม่ค่อยให้ใครได้เห็นเบื้องหลังหรือเปล่าเมื่อกี้รุ่นกับถึงบอกว่าเบื้องหลังมาแบบเต็มๆแน่แสดงว่ามันมีอะไรที่แบบให้กรี๊ดได้มากกว่านี้
ไม่มีหรอกก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละเออมันก็ปกต
ไม่น่านะ เออ
อ่าฮะ
ิใช่ครับ
ต่อไปนี้ป๋อก็คือไม่ต้องไม่ต้องแคปหน้าจอวิดีโอคอลแล้วเพราะว่าทำงานด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว
<laughs> แซว
ใช่ครับเอ้ย
เออ
อ๋อหมายหมายถึงหมายถึงทำงานด้วยกันทุกวันอยู่แล้วคือ
ใช่
เจอหน้ากันทุกวันเลย
ใช่ก็ก็ไม่ต้องไม่ต้องวิดีโอคอลแคปหน้า
เออ
ไม่ต้องวิดีโอคอล
จอแล้ว
ไม่เพราะว่าอันนั้นคือเป็นแบบช่วงเทศกาลไง
แล้ว
อา
เออเราห่ยุดพอดีอะไรเงี้ย
ช่วงเทศกาลด้วยแล้วก็งานวันนั้นที่ล่าสุดที่แคปหน้าจอก็คือแบบเป็นอีเวนต์แยกกันวันนั้นพอดีโอ
อ่าใช่อีเวนต์แย้กกัน
ต่อไปต้องซึ่งต่อไปนี้ไม่มีแล้วไปไหนไปด้วยกันเลย
ใช่เพราะเรา
หึ
เพราะเราอะไรนะ
ทำงานด้วยกั
อ๋อทำงานด้วยกัน
นนะ
เอออุ้ยตกใจเลยนึกว่าจะวันนี้เลยนึกว่าเปิดกล้องแล้วอะไรอย่างงี้
<laughs> อ่า
อ่า
ครับเอ้ยแต่ว่าเอาเมื่อกี้พูดถึงเนื้อเรื่อง
<laughs> อ่าอ่า
อ่า
อ่าก็แต่ว่า ทุกคนอาจจะมองว่าเป็นความรักแบบ ใสๆก็คือแบบตามจีบเฉยๆแต่ว่าที่จริงอ่ะมันมี
อืม
story มากกว่านั้นแบบในการสอดแทรกเข้ามาครับก็อย่างแบบผมที่เรียนดุริยางค์ก็จะแบบมี
ใช่ใช่
อะไรบางอย่างหรือเปล่าอืม
อืม
มัน character อะไรของด้วงกับฉินเนอะที่เรารู้สึกว่าคือแบบว่าทุกคนเห็นจะต้องแบบเฮ้ย ชอบแน่ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเรื่องแบบรักใสๆมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่เออแต่สำหรับ
อืม
ด้วงกับฉินเป็นยังไง ที่แฟนๆจะต้องแบบอืม
นิสัยนิสัยเหรอครับแต่ว่าน่าน่าจะเป็นตัวของด้วงเลยที่รู้สึกว่ากรากราฟตัวละครเขาแบบถ้าสมมติเขาเรียกว่าเป็นคน sensitive มีความสุขก็ความสุขเลยเวลาเวลาฟังเรื่องของฉินก็แบบจะเศร้า
อ่า
ใช่
อุ๊ย
อุ้ย ไม่หมายถึงว่า background อุ้ย spoil อ่ะ <laughs> ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
อ่าก็
อุ้ยก็ต้องรอติดตามรอติดตามรอติดตามนะครับรอติดตามยำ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 
โอ้ย อ่าใช่รอติดตามว่า
เอองับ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 ไปให้หมดไอ้ที่
อืม
spoil งับอ่า
อ่าใช่ครับ
ใช่
บลือบลือบลือเมื่อกี้บลือนะครับอืม
แต่ว่ายังไงก็คือเป็นแบบว่าเป็นหนุ่มคลั่งรักแน่นอน
อืมใช่ครับ
แน่นอนเพราะว่าดวงเตรียมทุกอย่างเพื่อมารักเธอแล้ว
อ่ะแล้วของ ฉินล่ะ
ก็รอดูว่า น้ำหยดลงหินทุกวันหินจะอ่อนให้หรือเปล่า
เออ
อ่ะนี่นึกว่าหินอ่อนตั้งแต่ ครั้งแรกแล้วนะเนี่ย
โอ้ย ต้องแบบหึ
อุ้ย อ๋อ
เออยังครับยังยังไม่อ่อนนะต้องดูว่าสุดท้ายจะอ่อนไหม
อ่าก็คือถ้าเกิดว่าแฟนๆเห็นตัวละครเสร็จแล้วน่าจะตกหลุมรักในเรื่องนี้เลย
ครับ อืม
ชอบแน่นอน
ใช่ครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่ารู้สึกว่าด้วงคือแบบ หนุ่ม green flag สุด
หนุ่ม Green Flag
เอ้ย
ที่จริงใจ
ๆเออ
เออ อ่ะ ตี๋ตี๋ได้ข่าวว่าเลี้ยงทุกคนเลยในกองหมายถึงว่าเลี้ยงน้องๆเข้ามาใหม่หมดเลยยังไง
โอ้ย คือตอนนี้ตอนนี้ติจะเริ่มลามไปพี่พี่เจนสองแล้ว
อ่ะ
ใช่คือตอนนี้พี่พี่เจนสองก็คือเริ่มทำมามีกันแล้วครับ
อ่ะ
อ่า
ใช่คือตอนนี้อย่างเช่นอ่าน้องๆในกองใช่ไหมครับอย่างเช่นน้องเวฟน้องนอตหรือว่าพี่ฮิวกับพี่ทีกับเพื่อนทีนะครับเขาก็ทำมามีแล้วใช่ครับก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเพื่อนเป็นแก๊งกันที่เวลาเราเวิร์กช็อปเราสบายใจกันมากๆเพราะว่าเวลาอยู่ในห้องเวิร์กช็อปเรารู้สึกว่าด้วยความที่เราขึ้นมาเป็นตัวละครหลักอะไรเงี้ยเราก็เราก็รู้สึกว่าเติบโตไปด้วยกันเพราะเป็นครั้งแรกของเราเหมือนกัน
อืม เพื่อนที อืม อืมใช่ครับก็ในอย่างล่าสุดคือตีเพิ่งสอนสอนน็อตไป
ใช่
เจอกันวันแรกคือมามีใส่เลย
เออ
เออ
ใช่ก็เราก็กลัวเขากลัวเขาเก่งอะไรเงี้ยแบบมาเจอกันครั้งแรกเราก็เลยกระชับมิตร
วิธีละลายพฤติกรรมของเรา
ใช่
อ่า แล้วได้ผลไหมได้ผล
ก็ได้ผลเขาบอกว่าทำไมเขาเขาถามตีด้วยว่า
คืออะไร
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยครับตีเลยบอกว่าอ๋อเอาไว้แบบมามีพูดแบบนี้ก็พอ
คืออะไรเออ
อ่าป่อห่วงไหมเวลาน้องทำอย่างนี้กับคนอื่น
ตีบอก
อ๋อไม่มันเขาทำกับทุกคนไง
อ่า อ่าเออใช่ก็ทำ
ก็ เห็นจนชินแล้ว
อ่าทำได้กับทุกคนเพราะว่ากับกับพี่ป๋อไม่ได้ทำแบบนี้ใช่ไหม
เออใช่แบบ แล้วทำยังไงอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยรอรอเลยรอเลย
ทำได้เหรอ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่มีปกติก็เหมือนที่ทุกคนเห็นเลยเราก็แบบเป็นแบบ
คือ ทำกับพี่ๆแฟนคลับครับอ๋ออ๋อ
ทำแบบนี้แบบนี้อ่า
เป็นบลูทูธกันอยู่
ใช่เป็นแบบบลูทูธ อืม
อืม
เอ๊ะเราก็เดบิวต์เป็นแบบบอยแบนด์แล้วเนอะ
ครับ
แล้วพอแบบว่าซีรีส์เปิดเนี่ยทุกคนคิดแล้วว่าจะได้ยินเสียงเราในเรื่องนี้หรือเปล่านะ
อุ้ย
โอ้ย
เออ
อ่ะอันนี้
อันนี้อยากมีไหมอยากมีไหม
ยังไม่
อยากมี
อยากมีไหมอยากมีครับ
อยากมีครับ
แล้วก็ด้วยด้วยที่ในเนื้อเรื่องผมเรียนดุริยางค์อยู่แล้ว
อ่า
อืม
ก็ไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่าต้องรอดูเหมือนกัน
ต้องรอติดตามเลย
เขาเรียนดุริยางค์เขาอาจจะมีแบบ โอ เอส ที แล้วคุณล่ะ
จะดีวาด artwork วาด artwork โอ เอส ที
อ๋อก็คือ artwork ในด้วงต่อไปนี้
ใช่อาจจะเป็นฝีมือด้วง
ตีคือคนทำ ใช่
อืม
อ่ะไหนๆจะเปิดกล้องแล้วเนอะเออ ความหวานของเรื่องเนี้ยมันหวานยังไงบ้างหวานเกินกว่าชีวิตจริงเราไหม
อาจจะขม
อุ้ย
อุ้ย
ฮะไม่ขมก็อุ้ยหวานหวานอยู่นะก็หวานแหละ
หวานกว่า
หวานเลยเพราะว่าจาก character ด้วงแล้วอะด้วงเป็นคนแบบเออใช่ตามที่ทุกคนรู้
ดวงดวงคือเป็นแบบเป็นหนุ่มคลั่งรักสุด
เป็นหนุ่มข้างรักแบบว่าชอบพูดเขาเรียกว่าพูดแบบพูดพูดหยอดแบบหยอดแบบความเป็นจริงอะไรเงี้ยเออใช่
เออ อ่า
ๆหยอดความเป็นจริง
หยอดแบบหยอดหยอดอะ
หยอดคือเป็นคำพูดที่แบบว่าอาจจะ
แบบ เขาเรียกว่าหวานหวานใช่พูดแบบหวานอะไรแบบ
อ๋อเออใช่ครับแต่ว่า
เออ
พอมาอยู่กับฉินแล้วอ่ะมันมันจะมีความแบบว่าเหมือนคนละขั้วมาอยู่ด้วยกัน
เออ
เออ
อืม
เออ
ก็ต้องรอดูว่า
เพราะเราก็จะขึง
ใช่
จะเป็นยังไง
ขึงฉันก็
เอ
ใช่
จะขึงขึงหน่อย
อถ้าถ้าตามถ้าตามในนิยายเขาจะพูดแบบคาขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใครพูดใครพูด
จริงจริงจริงด้วงอ่ะ
ขอประโยคนึงได้ไหมขอประโยคนึงได้ไหมอ่ะ
อุ๊ย อ่าให้ด้วงช่วยไหมคะเออประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ตอน read through ด้วยกันเนี่ยแบบเข้าบทกันมีแบบเขินบ้างไหม
อุ้ยคือเอาจริงรู้สึกว่าบทเห็นเรายิ้มตามมากๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราก็มีรีทูกันด้วย
ใช่คืออ่านอ่านอ่านบทต่อบทกันเนี่ยคือฮอปอะฮอปเลย
อ่า อ่ะขอท่าฮอปประจำตัวเราหน่อยอ่ะรอและรออยากดูแล้ว
ครับผม
ฝากติดตามหน่อยดีกว่านะคะว่าเอ่อเราใกล้จะเปิดกล้องมาเนอะแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าแบบ on air แล้วดูอะไรได้ที่ไหนยังไง
โอเคครับ
อ่าโอเคครับก็สำหรับซีรีส์ด้วงกับเธอนะครับเราจะเปิดกล้องกันแล้วคิดว่าอาจจะเป็นกลางเดือนนี้ครับอันนี้พูดได้แล้วเพราะว่าเขาบอกไปแล้ว
ครับผม ครับผม ใช่พูดได้แล้ว
แล้วก็สามารถรับชมได้ทาง
ช่องทางการ on ยัง
อ่าช่องยังยังไม่แน่ใจครับยังไม่แน่ใจครับเดี๋ยว
ยังไม่แน่ใจแต่ว่า
ทาง uncut
uncut คือ ไอซี
ได้ที่ ไอ ซีอีครับ
อี ครับใช่ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ซีรีส์ด้วงกับเธอ
อ่ะฮอปฮอปฮอปโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
Welcome to Star Society.